บาดีท่านผู้ชมมันนี่สีาพาท่านผู้ชมไปเบิ่งหานเวียดอยู่ตามสวนบดของลาวเนาะไปเบิ่งกันเลยนี่หานเวียดเป็นหานข้าเนาะ ไทยฮุบไทยฮุบที่ปเป็นมัดเข่าเจ้ามาขายเครื่องอยู่นี่จกปีลอลไรปีหนึ่งฮะปีหนึ่งปีหนึ่งอะขายดีปะโอ้มาในเมืองได้เจ้า เฮงโฮจิมินเมืองเมืองได้ะอยูๆลาบาวแข้งโฮจิมินเรื่องเมืองลาบาวลาบาวน้อกวางจีแข้งกว่างจีคอยเคยไปลาบาวบ้านคอยอยู่ชายแดนลาบาวกวางจีแต่ลาบาวไปหาโฮจิมินไกลบ่ไปหอดสองมือโอ้ไปไปรถรถตัโตอือ Cái này cháu là ai vậy? Sư xê Việt Đúng rồi Xê-nô không có đồ Không có Việt kèm Ừ, người kè kè lột, ừ, lột mà hãy nọ หานขาน่องขายดีจอดแปลงรถดพร้อมจอดรลดพร้อมเนาะนี่จะาของห่านเวียดเพิ่นชื่อเจ้านไ่ดนังถ่าไยฮุ้มยังไถ่ายลินคอยคออยเป็นยูทูบเบอร์อ่ายูทูบเอร์ยูทูบเบอร์ให้ยูสฮะ เพื่อนใช่เพืนคอยบ้านคอยสแดนแสแดนรอซื้อเจ้าได้ได้ฮะตวนตวนตนบอกตวนเนาะมาติเวียดนามคนหล่อคนเวียดมาฮ่า่าน่าฮ่าฮีาฮ่าฮ่าฮ่่านเาฮ่นขาย่ามาอ่ดหนุนห่า่นได้เนาะมาซื้อได้ ง uh, านเพิ่นอย oh. YouTuber, YouTuber. ู่บ้านนาจริงลีเพิ่นมาตั้งนี่ได้ปีหนึ่งแล้วใคยดีหลายอยู่บ้านนี่ก็มีมีมีคนให้ยูทูบเบเป็นมีบ่โอ๋อหรือหรืฟอฟอฟอฟไอยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์หาอะไรได้พิเศษ บันเขากาดนะจู่วันกาดมีมีหันเวียดใไงอือมีหันเวียดใไงเนาะบันเขากาดเนาะบ้านนี้น้อยอ่ะบันเขากาดได้หันเพิ่นสะพายคิดเพืเวียดเนาะสามร้อยสามร้อยสามร้อยเราเรเพิ่นสามร้อยลังคาเพื่นอ่าชุ่นี่บ้านนี้น้อยน้อยอยู่อยู่อยู่ลาวก็สบายดีจิบ่ะสบายดีเนาะนี่แหละพี่น้องหันเพิ่นหันเวียดเพิ่นมาตั้งอยู่ลาวเนาะ Đây lục khả mà này <cười> <cười> đi đây <đấy, đấy>, phải <laughs> Supermarket Dù sốt nó bốt vì nó người lại Đây hàn phần này Em lươi làm cái gì Mô đất rồi Sao tay mô đất đấy nhìn vì Hàn bảo tuần phần Sao bài sao bài ngay ngay nhìn vì hàn phần. เขาจะมีเครื่องคายเด้ลูกค้าครับลูกค้าอันนี้ก็เสียขาวกนลูกค้าเสียแดง่อไปออฮเขินมาอยู่นี่ได้ปีหนึ่งแล้วเครื่องเขินทับมาติเชโน่เขินก็ได้ขายอย ok ู่เพินว่าโอเค กิบเฮาจบเพียงเท่านีกก้เนาะรคกกดไล์ก็แชร์เนาะนี่คือบ่าวตัวอันผลมาจากเวียดนามนะามาลงทุนไอ้เรื่องอยู่ลาวเนาะในชนบ,บทฝากติดตามไปเด้อ